เปิดตัวแบบอลังการปั๊บนี่ขี่รถมา <laughs> พี่ต้อง
ว่านี้ว่าวิดีโอไปแน่ๆเลย
<laughs> พี่ต้องการเปิดตัวแบบนี้อะ
เฮ้ย แป๊บ แป๊บแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เต้นท่านี่นะเดี๋ยวผมไปหาเฮียเฮีย
พี่
มีคนเชิญมาพี่มาผึ่งปุ๊บมันจะมาแบบนี้เลยเหรอ
ใช่
พี่นุกลองเต้นท่านี่ดิ
ทำไมอยากดูเหรอท่าไหน
เอ๊ะท่าที่ผมชอบอ่ะ
ท่านี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ท่ารถ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาท่าอันนี้
ไอ้ท่าที่เต้นได้สี่คนอ่ะ
ท่านี้
ไม่
ฮะว่าแล้วเดี๋ยวไปดูเล่นมุกใจเด็กแล้ว
อ๋อท่านี้เหรอ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อท่านี้เหรอ <laughs> ชอบอะไรท่านี้วะเนี่ย เรายืนยืนยืนอยู่แบบนี้แหละรอไอ้พวกแบบแอ๊กแอ๊กแล้วก็มันเดินมาใส่ท่าเราอย่างเงี้ยเราค่อยกดเอาท่ามังกรให้เขาดูก่อนนี่เรียกมังกร เฮ้ยเขาให้หัวใจว่ะสี่เก้าเก้ากากว่ะคืออะไรวะโชว์ของหน่อยใครไปด่าเขาเนี่ยไม่ใช่พวกเราใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่คนมาด่าก่อนคนมาด่าก่อน
ชุดเนี่ยอ๋อชุดนี่มันสี่เก้าเก้าอ่ะเอ้ยได้มามาเดี๋ยวพี่ลองกดตรงนี้ดูดูว่าพวกนี้เขาจะพูดไงนะ <laughs> หนึ่งสองสาม
นี่บอกแล้วมีของดีพี่
ท่ามังกร
บอกแล้วมีของดี เป็นไงเป็นไง
<laughs>
บอกแล้วพี่มีของดีเจอเจอ
เอ้ยเต้นเต้นเต้น <laughs> เฮ้ยคนสนใจว่ะคนสนใจว่ะ เออ คนสนใจ โอ้ยใครดันพี่วะ เอา อยากดูเลยอีกเอา
มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอรหัสรหัสของไอ้นี่ก่อนผมว่าผมจะเอาให้มันอยู่
อ่า
ผมว่าผมจะเอา
บ๊ายบายครับไปไปแล้วครับบ๊ายบายครับนี่เราบอกทุกคนด้วยเนี่ยมี <laughs> แอคเนี่ย
แต่ละ
เฮ้ยคนลุมล้อม
พี่พี่พี่ลองพี่ลองพี่ลองไปนั่นดิพี่ลองไปแบบแต่งตัวเก่าๆพี่
แต่งตัวกากๆเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็ไปย่อย่อให้สาวไงพี่
เฮ้ยเราต้องแต่งตัวโหดๆแล้วเราทำเป็นแบบลุมด่าพี่นุกอ่ะเออ
เอ้ยลองดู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 เฮ้ยกากกว่าอะไรเงี้ยนะเออได้ได้ <laughs> ลองดูว่าคนอื่นจะมาช่วยพี่ไหมเอ้ยชุดในตำนานนี่มันมันเปลี่ยนสีได้ด้วยว่ะ
แล้ว ใช่พี่มันเปลี่ยนได้หลายนะ
สามสี
ที่แน่ๆเลยอ่ะ อุ้ย
โอ้โหโคตรหล่อเย้เค ไม่ไหวเลย
เอ้ยเอาชุดนี้แหละไป
ต่อต่อจัดอะ
<laughs> เอาชุดนี้หน่อยเราเอาชุดนี้ไปลองดู
พี่พี่พี่ต้องรอรอร้อยคนมาขิงใส่พวกผมก่อนนะแล้วพี่ค่อยออกมา
เออได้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 เฮ้ยเราเราเอางี้เรางี้เดี๋ยวใครสักคนก็ได้ที่แต่งตัวไก่ที่สุดอะไปไปไปยืนให้ให้อีกสองคนด่าไปพิมพ์ด่าใครก็ได้สักคนหนึ่งที่แต่งตัวไก่
ด่าด่าพี่นี่ด่าพี่ด่าพี่เออด่าพี่มาด่าพี่
เอ้ยไม่ไม่ ด่าด่าด่าแก๊งกันเดียวตีกันคนเดียวนะตีกันเองนะ
นี่ไงนี่ไงด่าเออด่าด่าพี่มาเลย
ด่าเลยด่าเลยกากว่าอะไรเงี้ยด่าไปเรื่อยอ่อนว่าไม่มีตังเติมว่าอะไรเงี้ยลองดูลองดูว่าจะมีคนช่วยไหม
เออ โอ้พิมพ์แค่ไก่แค่นั้นแหละด่ามาด่ามา
แค่นี้เหรอกากว่าเออเออเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ล้อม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 พี่ดิอย่าอย่าอย่ามุงอย่ามุงล้อมล้อม เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ทำแกล้งเดินหนีเองเองเดินตามมาเองเดินตามมาพี่แกล้ง
ไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปไกลนะ
ด่าพี่ตรงนี้ตรงนี้
อ่อนอ่อนแล้วพิมพ์เอ้ยไอไอ้น้องคนที่ด่าลองพิมพ์ดิว่ามาด่าเราทำไมอ่ะเออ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 โชว์ดิโชว์ดิ
แดงไหม
<laughs> มาด่าเราทำไมอ่ะ มึงกากอ่ะมึงอ่อนอ่ะมึงจนอ่ะอะไรก็ด่าไปเร็ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยคนเริ่มสนใจแล้วอ่ะคนเริ่มสนใจว่ะ <laughs> เจอพี่ผมไหมลองพิมพ์ไปดิเจอพี่ผมไหมไอคนที่โดนด่านะเดี๋ยวผมเรียก
เออพี่ได้ได้ได้
ไอสองคนนั้นก็บอกเอามาเลยพี่มึงอ่ะนี่นี่
ไก่หนึ่งหนึ่งเปล่า แต่อยากหนึ่งหนึ่งจริงนะเนี่ย
เออ พิมพ์ใหม่ดิเจอพี่ผมไหมพี่ไม่เห็นเมื่อกี้เจอพี่ผมเปล่าเออ
ใครใครพี่
เออ
ได้เอ้ยไอ้ไอ้คนที่ด่าเรา
เจอพี่ผมไหมเออ มาดูออนเออพี่ต้องปั่นเลยไหม
ไว้เดี๋ยวผมจะเรียกชื่อเลยมามาพี่นุ๊ก
เอ้ยมาพี่ดูเออเออ
พี่พี่มาตรงนี้พี่พี่มาตรงนี้พี่
อ่าอ่า
พี่มุดผมเลยพี่พี่มุดผมไปเลยพี่มุดผมเลย
เออ โคตรละครอ่ะโคตรละครอ่ะพี่ต้องกดท่าอะไรก่อนดีวะเอารถก่อนรถก่อน นี่นี่โชว์รถโชว์รถ
เฮ้ยอย่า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 มายืนแอคดิอย่ามายืนแอคดิเอาแบบด่าด่า
เออด่าด่าต่อแล้วต่อแค่นี้เหรออะไรก็ว่าไปนี่พี่ผมเออเออ นี่ โอเคโอเค โอเคเสร็จเลยต่อดีวะ อ่อนว่ะโอ้ย
เอาเลย
เรื่องมังกรนี่
ไปพี่ช่วยเลยดีกว่า
โคตรโคตรจัดฉากอ่ะโคตรจัดฉากอะ
ไอพี่เรามา
อันนี้มีแต่ที่เราเนี่ย <laughs> ห้องนี้โอ้โหห้องนี้คนน้อยอ่ะ โอเคโอเคชุดชุดนี้แม่งมันมันอันนี้เกินเนาะมันไม่ได้ว่ะ
มันเปรี้ยวเกินไปพี่
เออพี่ว่าไปไปเอาชุดกากๆดีกว่าโอเคไหม
เคพี่เค
ไปแต่งชุดกากๆแล้วก็ให้คนอื่นด่าดีกว่า
เดี๋ยวผมแต่งตัวแบบโคโค่แล้วแต่
โอเคไปไปไปทุกคนเปลี่ยนตัวดีกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเอาชุด กากๆอีกรอบ
วันนี้ เดี๋ยวต้องถอดหมัดก่อนเพื่อความเนียน
จริงๆพี่จะชวนมาถ่ายหนังอะเนี่ยแต่เดี๋ยวไปเล่นนี่เสร็จแล้วค่อยถ่าย
อืมอ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวผมเลือกท่าเท่ๆแป๊บท่าแบบโปรยตังค์แม่ง
แต่ผมบอกยิง ผมเลยบอกไปยิงครับแม่งเจอยิงหัวรัวๆเลยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ว่าเขาทำคลิปนะเนี่ยผมจบเลยนะ
ไม่จบหรอกอ๋อโหลอ๋อโหลอ๋อโหลกดพร้อมกดพร้อมกดพร้อม
นี่แหละ เรา
เฮ้ยเฮ้ย
เรา
พี่
เราเล่นไม่เก่งไงเราแอคแต่ท่าก็พอ
พี่แป๊บนึงนะแป๊บนะแป๊บ
เราแอคท่าอย่างเดียวใช่ไหม
บอกเลย
มา
ไม่มีแน่นอนทุกคนอ่ะเออเนี่ยเนี่ยมีท่านี้หรือเปล่า
เอาชุดนี้แหละ ทิ้ง เอ เค ก่อน เดี๋ยวพี่ไปเอ้ยไม่มีคนเลย
จริงจังพี่
ไม่มีคนเลยว่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่พี่ใครเอาเอาไงเอาไงพี่เอาไงพี่
ไม่ไม่มีคนเลยอ่ะต้องรอคนกันอ่ะทำไมคนน้อยยังวะ พี่
อ่ะเฮ้ยรักเดียวใจเดียวพี่รักเดียวใจเดียวพี่ ชื่อสาว ไม่ไหวเฮ้ยพี่พี่พี่ไอ้นี่ไอ้นี่จะสุดท้ายรวยพี่
ไหน อยากเจอคนที่แบบมีเอคง เอ เค อะไรเงี้ย ไม่ไม่มีใครโชว์ท่าเลยว่ะห้องเนี้ย ใครมาดันกูขึ้นวะ
เดี๋ยวผมจะลองด่าคนนึงนะ
เฮ้ยจะไปด่าเขาทำไมไม่เอาไม่ต้องไปด่าไปขอเขา
นี่ด่าด่าด่าคน แล้วตีเรานี่นี่มาด่าพี่นี่มาด่าพี่นี่
เออดีให้จะด่าก็ด่าในตี้เราเออ
ไม่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่มามามา
ไม่มือ
มาดิมาดิมามาด่าพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
สิบสามคนละสิบสามคนละ เอานะเดี๋ยวพี่ลองเปิดตัวดูว่าจะมีใครเห็นพี่ไหม หนึ่งสองสาม อย่า <laughs> ไม่มีอ่ะ เฮ้ยไม่มีใครมาวะ เฮ้ยเห็นกูหน่อยดิ เห็นกูหน่อย <laughs> ฮัลโหลเห็นกูหน่อย เฮ้ยไม่มีใครเห็นพี่เลย
นี่ต้องมายืนตรงนี้มา มายืนตรงนี้พี่
เออขยับมาใกล้หน่อย คุณครับเห็นผมหน่อยครับ เนี่ย อุตส่าห์เลือกงูมาแล้วเนี่ย
ไงมาแล้ว
<laughs> ไม่มีใครเห็นกูเลย
ยืน
เฮ้ยอย่าไปพิมพ์รู้จักไอ้เด็กไหม เฮ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วนี่นี่ท่าดึงโดดคนเอาทุบหัวกูอีก <laughs> โอ้ เน่ เน่ <laughs> เน่ เออ <laughs> ก่อน
ใครทุกคน
แอคท่าแอคท่า อาจจะน่าเรียกงูมา <laughs> เฮ้ยที่แบบ <laughs> โอเคโอเคโอเค ปาปาออกดีกว่าออกดีกว่า ถ่ายหนังดีกว่าถ่ายหนังดีกว่าเสียเวลา เดี๋ยวไปต้องทำงานก่อนเดี๋ยวเล่นด้วย
อันนี้จ้า
โอเคไหม
จ้า
โอเคทุกคนทุกคนเออยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดเราไปสร้างทีมแล้วก็เชิญสองคนนี้ไว้นะเดี๋ยวพี่เข้าไปเดี๋ยวพี่ขอไปแอคใส่คนอื่นๆแป๊บนึง
ได้ได้
เล่นด้วยได้ไหมครับ
ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
เป็นผู้หญิงสิครับ
เอ้ย
ชื่อ
<laughs>
ชื่อผม เสียงผมเหมือนผู้ชายเหรอครับ
เหมือนครับเหมือนเด็ก
โอ๊ยตายแล้ว
เหมือนเด็กผู้ชายอ่ะ
โอ๊ยตายแล้ว
อายุเท่าไหร่แล้ว
ให้ทายให้ทาย
สิบสอง
ไม่ใช่
สิบสี่
ไม่
สิบห้า
สิบหกแล้วครับ
สิบโอเห็นไหมอีกอันหนึ่งพี่ก็ถูกแล้ว <laughs> สวัสดีครับพี่บังคับพวกเราสองคน นี่ <laughs> ไม่มีอะไรพี่ชวนคนมาเล่นเฉยๆเราอยู่จังหวัดอะไรน้องแป้ง
อยู่ ร้อยเอ็ดครับ
ตกลงเราจะครับหรือเป็นผู้หญิง
เอ้า ผู้หญิงพูดครับไม่ได้เหรอ
ไม่เอาพูดพูดข่าได้รักกว่าไหนลองพูดข่าดิ
ไม่ได้พูดไม่ได้
นี่พี่จะเปิดตัว <laughs> พี่พี่ต้องการโชว์ท่าเปิดตัวแค่นี้แหละ <laughs> พี่ขอโทษทีโอเคส่งชื่อเฟซเรามาเร็วเร็วแป้งแป้งช้าเฟซโปรไฟล์ทำมือไอ้ถูกต้องใช่ไหม
โอ้ อ่ะฮะ
ใส่เสื้อสีเหลืองใช่ไหม
เห็นไหม
ใส่เสื้อสีเหลืองนะ
เห็นไหมผู้หญิง
แป้งทอนะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเค
คุณ
ได้อยู่สิบ
เนี่ยเล่น
สิบเท่าไหร่นะสิบหกแล้วเหรอ
สี่
ใช่
สิบหก ถ้าพี่ไปเที่ยวร้อยเอ็ดพาพี่เที่ยวได้ไหม
ได้มั้ง
ได้เอ้ยไปเลยงั้นไป